สวัสดีครับ มาแล้วครับ วันนี้เข้าใหม่เพียบเลยนะคันแรกเลย Ducati Panigale959 ใครอยากเป็นจ่าฝูงแม่งต้องสีดำลายพิเศษนะมีท่อ SC แล้วนะเบาะแต่งมีเรียบร้อยแล้ว ไมล์ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ฟังเสียงเลย ลั่นว่ะ โอ้โห นี่ข้างหลังสะดุ้งเลยนะสภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 329,000 เท่านั้น
329,000
คันต่อมา cbr650r ปี 2023 สภาพป้ายแดงตัวนี้เครื่องใหม่แล้ว Minor Change เป็นสีดำ รถสวยจบพร้อมใช้งานเลขไมล์ 14,000 โล สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 229,000 เท่านั้น
229,000.
คันต่อมาคันนี้ลองลงมาหน่อยปี 22 แถมตะกรุดโทนให้ 2 ดอก รถมีท่อแต่งไทเทเนียมเรียบร้อยแล้ว คันนี้สภาพป้ายแดงไมล์ 1,500 โลเท่านั้น โอ้โห ใหม่ป้ายแดง สภาพแบบนี้ลั่นๆแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 100,000 สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 229,000 เท่านั้น คันต่อมา Z900 ABS Special Edition ปี 2017 รถ 3 สีกันล้มมีแล้วนะ ท่อแต่งเป็นไทเทเนียมเรียบร้อยแล้ว กันสะบัดมีแล้ว ไมล์ 20,000 กว่าโล สภาพแบบนี้เอาถูกๆไปเลย 169,000 เท่านั้น คันต่อมา Z1000 ABS ปี 2015 สีเขียวเทานะ ได้ท่อ M4 คู่มาแล้ว Quick Shifter มีแล้ว กันล้มเครื่อง กันล้มกลางมีแล้ว เลขไมล์ 27,000 โล สภาพแบบนี้จะแพงได้ยังไง 199,000 เท่านั้น และคันสุดท้ายเทพบุตรสายโหดสุดหล่อ S1000R ABS ปี 2014 สเปคเมกาครอบหน้า บังโคลนหน้า บังโคลนหลังคาร์บอน ซับในคาร์บอน ครอบถังคาร์บอนเรียบร้อยแล้ว รถเป็นสี tricolor สวยสดงดงาม เลขไมล์ 30,000 โล สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 239,000 เท่านั้น สนใจโทร 062-835-2742 แอดบ้านเขียวได้เลย @TSBIGBIKE สวัสดีครับ